เว้า
พี่น้องมากินด้วยกันเด้อ
มากินนำกันเด้อ
มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ จ้า
หนูหยัง หนูทำไม
หนูอยากแป้งเฟิร์นขนมหลายเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นตาย้าน หน้าเป็นตา
อย่าว่าอย่าเนื้อว่าฉันฟันลอก ห้ามหัวเราะฉันแต่ไร ขนมเต็มเลยพี่น้อง แซ่บๆ
เว้าลาว
แซ่บๆ จ้า
ทำไมต้องหลับตา ต้องทำขนาดนั้นเลย
นี่จ้า
เว้าดีๆ เว้าดีๆ พิมพ์เฮ็ดหน้าดีๆ ดู
พี่น้อง อร่อยจ้า พี่น้องอย่ามามอง อย่ามามองตาฉันนะแม่
อุ๊ย พิมพ์ พิมพ์ ฮะ หนูเป็นคนลาว หนูเป็นคนอีสาน หนูต้องเว้าลาวได้
บ่ต้องพูด ไม่ต้องเว้า
เอ้า
หนูก็เว้าได้แล้ว
หนูเว้าได้บ่
บ่
หนูเว้าลาวได้บ่พิมพ์
บ่ต้องพูดได้ไหม
ก็ที่หนูพูดกับลาวอยู่เนี่ย
หนูเป็นคนอีสาน
เงียบเงียบเด้อ
เออ ศูนย์ คอยหยัง
อ๋อ คอยอยากไปนั่น
ไปไหน
ไปเที่ยว
บ่อยากเว้าละคำต่อไป
เดี๋ยวคอยพักของให้เลย
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวส่งของให้
เว้าลาว
เอา ไม่เอา เว้าแล้ว เว้า พี่น้อง
เว้าลาวเป็นหยังมันต้องมีแต่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มากินข้าวจั่งซี้นะ เหรอ
ก็ต้องแม่
เออ
กะตอนแม่ กะตอนแม่
ก็ต้องแม่ให้
ถ่ายคลิป
ก็ต้องแม่ให้คลิปแม่กินแม่ยังบอกว่าพี่น้องเอ้ย เลยพูดตามแม่
เออ
อ๋อ ก็เลยพูดเว้านำแม่
ใช่
อุ้ย
แม่พูดว่าอะไร
น้องมากินข้าวด้วยกันเด้อ แซ่บๆ จ้า
โอ้ แม่เว้าแบบนี้
จ้า
แล้วลูกก็เลยเว้านำ
จ้า
โอ้ คนอีสานต้องเว้ามาเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้องแซ่บๆ
จ้า
อ๋อ เว้าแบบอื่นได้บ่
บ่
โอ้ เว้าได้แต่เอิ้นกินข้าว
จ้า
โอ้ย
รู้ได้ไงจ้า
ฮะ
รู้ได้จังได
โอเคไป
โอเคแล้วจ้า
เอาลา ลาท่านผู้ชม
ลา สวัสดีจ้า พี่น้อง พรุ่งนี้มากินข้าวด้วยกันเด้อ
มันสิมีแต่กินข้าวอย่างเดียวเลยติ
เป็นอะไรกินข้าว